ค่ะคุณเจนคะในการนำเข้าสินค้านะคะนอกจากจะต้องคำนึงถึงต้นทุนสินค้าแล้วเนี่ยค่ะเราควรที่จะคำนึงถึงต้นทุนอะไรได้บ้างอีกคะ
อ๋อ ก็สำหรับธุรกิจนำเข้าแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากค่าสินค้าตัวมันเองแล้วเนี่ย จริงๆน่ะยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกมากมายนะคะ
ค่ะ
เอ่อยกตัวอย่างเช่น คุณเริ่มต้นเนี่ย ถ้าคุณเปิดตามถูกต้องคุณก็จะมีค่า แอล ซี ที อาร์ นะคะ ค่าธรรมเนียมธนาคารและ
ค่ะ
นะ แล้วเวลาส่งกลับเข้ามาเนี่ยอืมถ้าคุณอาจจะต้องรับภาระในเรื่องของเอ่อประกัน freight แน่นอนเลยก็คือ shipping expenses นะคะในการออกของ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทางภาษีนะคะ ภาษีทางตรง ภาษีทางอ้อมอะไรต่างๆ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะคะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่คุณต้องไปกู้เข้ามาก็ต้นทุนสำหรับล็อตนั้นอีกนะ ต้นทุนดอกเบี้ย ถ้าเกิดคุณออกของช้า คุณก็เจอค่าเช่า warehouse อีก
อืมค่ะ
จริงไหมคะ
ค่ะ
โอ้เยอะนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นยอดเงินสูงๆเนี่ยอืมความเสี่ยงจากการเกิด loss from exchange rate
ค่ะ
ก็มีนะคะทำให้หลายๆธุรกิจเนี่ยบางทีในช่วงที่มัน fluctuate มากๆ หลายธุรกิจก็ถึงขั้นขนาด bankrupt กันได้เลยทีเดียวจากก้อนตัวนี้ ซึ่งเราน่าจะต้องเอามาพิจารณาค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คร่าวๆเป็นตัวอย่างเลยค่ะ
อืมว้าวมันมากมากเลยนะคะแล้วอย่างนี้จะมีผลทำให้มีต้นทุนเพิ่มมากแค่ไหนคะ
เพิ่มมากแค่ไหนเหรอคะ อืม จริงๆ แล้วถ้าเผื่อเป็นสัดส่วนเนี่ย เป็นสัดส่วนที่น่าใส่ใจมองทีเดียวนะ เพราะว่าเอ่อค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มาแบบตูมเดียวอะค่ะ
ค่ะ
นะคะมันก็จะมาโอเคนี้มาเบิกอ่าตรงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ ฉะนั้นเนี่ยวิธีในการที่จะเก็บค่าใช้จ่ายที่เข้ามาในแต่ละช่วงเนี่ยให้อยู่รวมเป็นก้อนเดียวกัน
ค่ะ
ว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้นี่สำหรับใบขนใบนี้
ค่ะ
นะคะสำหรับ แอล ซี ชุดนี้
ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเผื่อคุณมีการสั่งจากหลายประเทศหรือหลายล็อต มันก็ต้องแยกกันให้ชัดว่าล็อตไหนเป็นล็อตไหน
ค่ะ
นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ แล้วถ้าคุณแยกได้เสร็จ โอเค อาจจะใช้เวลาสอง week สาม week ในการที่จะรวบรวมค่าใช้จ่ายที่จำเป็นทั้งหมดมาดูซิว่าถ้าต้นทุนมันแค่นี้เนี่ย แต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาก้อนหนึ่ง
ค่ะ
คุณอาจจะหาเฉลี่ยเข้าไปตามยอดเงินหรือตามชิ้นงานชิ้นชิ้นสินค้าก็ได้นะคะ คุณก็จะเห็นว่า เออ ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายๆเลยทีเดียว
ค่ะ
คิดว่าเยอะไหมคะ
เยอะ ขอบคุณคุณเจนนะคะ
นะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยทางซอฟต์แวร์เราก็มีให้ค่ะนะคะใน tools ทางด้านบัญชีที่จะไล่จัดเก็บแล้วก็แยกเป็นเป็นเรื่องเป็นราวให้พอได้ก้อนเงินตรงนี้เนี่ยในเชิงของระบบจัดซื้อ ก็จะมี Facility ให้โยนต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มตรงนี้เข้าไปหารเฉลี่ยใหม่ คุณก็จะได้ต้นทุนที่แท้จริงว่าในการนำเข้านั้นเนี่ยต้นทุนที่แท้จริงเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทำมากจริงๆค่ะ
ค่ะคุณเจนขอบคุณคุณเจนนะคะค่ะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจและอยากจะทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของต้นทุนสินค้าเพิ่มเติมนะคะท่านสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Double Pine ค่ะค่ะคุณเจนคะพอทราบมาพอทราบมานะคะว่าซอฟต์แวร์ของ Double Pine นะคะผลิตขึ้นมาเพื่อให้ทำงานน้อยๆแต่ได้ผลมาก
อืมค่ะ
นั่นก็คืออ่า one to many
ค่ะ
นะคะซึ่งอยากจะให้คุณเจนช่วยอธิบายคอนเซปต์ของ one to many อะค่ะว่าคืออย่างไรค่ะ
one too many นะคะก็คือหนึ่งต่อหลายๆนะคะก็คือการทำน้อยๆได้งานมากๆนะคะหรือหนึ่งต่อหลายงานนั่นเองเอ่อเป็นคอนเซปต์ที่สำหรับเหมาะสำหรับซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะคะนั่นก็คือว่าทำอย่างไรเมื่อคุณได้ลงทุนกับซอฟต์แวร์แล้วซอฟต์แวร์ได้สามารถคืนทุนคุณได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะเช่นยกตัวอย่างนะคะคุณทำขอจัดซื้อเมื่อจัดซื้ออนุมัติแล้วเนี่ยนะคะฝ่ายถัดไปก็แค่กดปุ่มนะคะก็จะได้เอกสารมาแล้วก็กดปุ่มสั่งซื้อเมื่อของมาก็กดอีกปุ่มหนึ่งของก็จะมา
ค่ะ
นะคะของมาเสร็จเรียบร้อยที่เหลือนี่ก็คือในระหว่างที่กดแต่ละปุ่มนั้นเนี่ยนะคะคุณก็จะได้รายงานไปด้วย
ค่ะ
นะคะได้พิมพ์ฟอร์มที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นใบกำกับภาษีใบส่งของใบแจ้งหนี้
ค่ะ
นะคะเอ่อเอกสารต่างๆแม้แต่ใบเสร็จแม้แต่ถ้าคุณจะต้องทำจ่ายคุณก็พิมพ์เช็คออกมานะคะเช็คธนาคารเนี่ยค่ะไหนๆก็ต้องรับใบเสร็จแล้วหรือออกใบเสร็จแล้วนะคะก็พิมพ์ออกจากโปรแกรมเลย
ค่ะ
นะคะไม่มีการคัดลายมืออีกแล้วแล้วถ้าคุณได้เช็คหรือเงินมาจากลูกค้าคุณต้องออกใบเสร็จให้กับลูกค้านะคะคุณก็กดโหลดรายการต่างๆก็จะมาปรากฏที่หน้าจอคุณก็พิมพ์ใบเสร็จและคุณก็พิมพ์ใบฝากธนาคารนะไปเอามาจากธนาคารเลยนะคะแล้วไม่ต้องคัดลายมือชื่อบริษัทตัวเองอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ อืม
นะคะก็กดปุ่มโหลดตรงนั้นได้เลยค่ะในระหว่างที่คุณกำลังทำงานโหลดโหลดโหลดนั้นเนี่ยอุ้ยรายงานได้มากมายมันกระทบว่า พี โอ ส่งครบส่งค้าง
ค่ะ
นะคะมีเจ้าหนี้ลูกหนี้เท่าไหร่แล้วมีของเข้าเมื่อไหร่มีต้นทุนเท่าไหร่ของอยู่แต่ในแต่ละ location แต่ละสต็อกเท่าไหร่นะคะพร้อมหรือไม่
ค่ะ
ประวัติการขาย ประวัติการซื้อนะคะ สินค้าใครขายดี ใครขายแพงนะคะ ภาษีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มซื้อขายหรือหักหน้าที่จ่าย
อืม
จบลิงก์ต่อไปที่ระบบบัญชีเดบิตเครดิตอะไร เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ฉะนั้นงานคิดดูสิคะว่าเกิดจากการโหลดโหลดโหลดเท่านี้เท่านั้นเองล่ะค่ะ
คุณเจนคะหากใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาจัดการทุกอย่างแบบนี้นะคะไม่ทราบว่าทุกๆซอฟต์แวร์จะได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้เหมือนกันไหมคะ
อืม สำหรับคนที่เข้าใจทั่วๆไปเนี่ยก็จะคิดว่าซอฟต์แวร์คือซอฟต์แวร์
ค่ะ
นะคะ สะกดเหมือนกัน น่าจะทำงานเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
เอ่อ แต่จากประสบการณ์เราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ลูกค้าเนี่ย expect ให้เป็นแบบนี้ แต่ที่พบมาก็คือ เอิ่ม จัดเก็บแล้วเนี่ยข้อมูลยังไม่ไปต่อในส่วนต่างๆ หรือยังไม่ตัดข้ามระบบกันซะทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการเขียนหรือการวางโครงสร้างของซอฟต์แวร์นะคะ แต่ที่เราทำ research มาแล้วก็ตรวจสอบมา เอ่อ ตรงเนี้ยได้รับความยืนยันจากลูกค้านะคะว่ามันใช้ง่ายแล้วก็งานลดน้อยลงจริงๆเพราะรายงานในระบบต่างๆนะคะ
ค่ะ
สต็อกสามารถยันกับเจ้าหนี้
อืมค่ะ
นะคะ สามารถจะยันกับระบบวิเคราะห์ประวัติการซื้อนะคะ ยันกับภาษี
ค่ะ
ได้ตรงกันไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาค่ะ ซึ่งหลายๆซอฟต์แวร์ไม่สามารถจะออกมาได้มากได้ขนาดนี้ค่ะ
อืมค่ะต้องขอบคุณคุณเจนมากนะคะที่วันนี้สละเวลามานั่งพูดคุยกับทางรายการของเรานะคะ
ยินดีมากค่ะ
ต้องขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ